สวัสดีครับ นี่คือช่องพี่พุงป่อง
พูโต พูโตพูดพูโตพูดเอง สวัสดีครับนี่คือช่องพี่พุงป่องน้องพุงโต
วันนี้องจะมาสอนคำว่าห้องนอนกับ
คำ ว่าห้องนอน
กับโรงแรมให้ภูโตให้น้องภูโตนะครับ
กับโรงแรม
คนนี้นะครับ
ให้น้องพูโตนะครับ คนนี้นะครับ เอ้ย คนนี้นะครับ
คำและในภาษาพี่จะสอนในทั้งภาษาอังกฤษทั้งฝรั่งเศสนะครับ
เราจะสอนนั้นฉัน
ภูโต ภูโตอยากได้
ทางฝรั่งเศสนะครับ
ภูโตอยากได้คำว่าอะไรก่อนห้องนอนหรือโรงแรม
อืมห้องนอนกับโรงแรม
คำไหนก่อนอยากที่อยากให้พี่สอนอะ
เออ โรงแรม
โอเคโรงแรมภาษาอังกฤษก่อนนะ hotel hotel
แล้วแล้ว
ภูโตพูดสิภูโต hotel
hotel แล้วก็
ภาษาฝรั่งเศส
แล้วก็ที่นอน
ไม่แป๊บนึงภาษาฝรั่งเศส hotel พูดแล้วภูโต
Hotel
อืม คราวนี้ห้องนอนออนก็ภาษาอังกฤษ bedroom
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 ภาษาฝรั่งเศสว่างนะ chambre
ชม
chambre
ชม
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย